อินโฟเล่าเรื่องเศรษฐกิจจังหวัดตาก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมเศรษฐกิจจังหวัดตาก เทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เศรษฐกิจจังหวัดโดยรวมมีสัญญาณขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด เป็นผลจากด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ สองจุดหก ด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ แปดจุดสอง ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง และการจ้างงานในจังหวัดหดตัวร้อยละ สามจุดศูนย์ โดยเศรษฐกิจด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ สองจุดหก เป็นผลจากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ สองจุดหก จากปริมาณผลผลิตข้าวเป็นสำคัญ โดยมีปริมาณผลผลิตจำนวน เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อนจำนวน หกพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ตัน ประกอบกับด้านปศุสัตว์จากการขยายตัวของปริมาณสุกรและโคเนื้อ ดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ สองจุดห้า จากยอดขายจากธุรกิจค้าส่งค้าปลีกขยายตัวร้อยละ สามจุดเก้า โดยมียอดขายจำนวน หกพันห้าร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อนจำนวน สองร้อยสี่สิบสี่จุดหก ล้านบาท และจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก และดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดแปด จากรายได้ผู้ประกอบการจากการทำเหมืองดินเหมืองหินขยายตัวร้อยละ สี่สิบแปดจุดหก โดยมีรายได้จำนวน สิบหกจุดหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อนจำนวน ห้าจุดสี่ ล้านบาท จำนวนทุนจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสาม จำนวนแรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง จำนวนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดแปด และปริมาณการใช้น้ำประปาภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสอง เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ แปดจุดสอง เป็นผลจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ จากรายจ่ายลงทุนส่วนภูมิภาคขยายตัวร้อยละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปด โดยสามารถเบิกจ่ายได้จำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อนจำนวน สองร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์ ล้านบาท และรายจ่ายประจำส่วนภูมิภาคขยายตัวร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ดัชนีการค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ สิบหกจุดสาม จากมูลค่าการนำเข้าผ่านด่านศุลกากรแม่สอดขยายตัวร้อยละ สามร้อยเก้าสิบห้าจุดห้า โดยมูลค่าสินค้านำเข้าที่เพิ่มขึ้นได้แก่ มูลค่าสินค้าประเภทแร่พลวง พริกสดฟอร์มดี เศษอลูมิเนียมเก่าใช้แล้ว และมะขามเปียก ขณะที่มูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรแม่สอดหดตัวร้อยละ สามจุดสาม โดยมูลค่าสินค้านำเข้าที่ลดลงได้แก่ มูลค่าสินค้าประเภทน้ำมันดีเซล เครื่องดื่มที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ น้ำมันเบนซิน และโทรศัพท์มือถือพร้อมอุปกรณ์ ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดห้า จากจำนวนทุนจดทะเบียนธุรกิจนิติบุคคลจดทะเบียนสะสมขยายตัวร้อยละ สี่จุดหก โดยมีทุนจดทะเบียนจำนวน หนึ่งหมื่น สี่พันสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อนจำนวน หกร้อยสิบสี่จุดห้า ล้านบาท จำนวนธุรกิจนิติบุคคลที่ขอจดทะเบียนสะสมขยายตัวร้อยละ สามจุดเจ็ด และปริมาณสินเชื่อคงค้างขยายตัวร้อยละ สามจุดหนึ่ง และดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้า จากภาษีมูลค่าเพิ่มรวมทุกประเภทขยายตัวร้อยละ สี่สิบสี่จุดสี่ โดยสามารถจัดเก็บภาษีได้จำนวน สิบจุดสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อนจำนวน สามจุดสอง ล้านบาท จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ขยายตัวร้อยละ เก้าจุดเก้า และปริมาณการใช้น้ำประปาภาคครัวเรือนขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง และการจ้างงานในจังหวัดขยายตัวร้อยละ สามจุดศูนย์ ทั้งนี้สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม คิว อาร์ Code นี้ ขอบคุณครับ